การขับรถในช่วงฝนตก ถือเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติ เนื่องจากถนนเปียกลื่น และทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดี เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในช่วงฤดูฝน จึงขอแนะนำวิธีขับรถอย่างปลอดภัยในช่วงฤดูฝนดังนี้ ขับขี่ปลอดภัยในหน้าฝน ระวังลื่นไถลหรือเหินน้ำ หากขณะขับรถแล้วรถลื่นไถลหรือเหินน้ำ ห้ามเหยียบเบรกจนล้อหยุดหมุนในทันที ตรวจสภาพยางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนและหยุดรถ ลดความเร็ว ควรใช้ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดที่ปัดน้ำฝน ปรับระดับความเร็วให้เหมาะสม เปิดไฟหน้ารถ ช่วยให้มองเห็นชัดยิ่งขึ้น ใช้น้ำฉีดกระจก ช่วยล้างคราบสกปรกที่กระเด็นมา ไม่ควรเบรกทันที ควรลดความเร็วค่อยๆเบรก ไม่ขับชิดคันหน้า ควรเว้นระยะห่าง สิบถึงสิบห้า เมตร